ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบผ่อนผ่านบัตรเครดิตนะคะ แบบผ่อนผ่านบัตรเครดิตนะคะ เราจะรับเป็นธนาคารกสิกรกรุงศรี เค ที ซี กรุงเทพ ซิตี้แบงก์ เอส ซี บี นะคะ เรารูดก็รูดผ่อนได้นะคะ ตามจำนวนงวดนี้เลยนะคะ กสิกร สามถึงหก งวด กรุงศรี สามถึงหก กรุงไทยก็ สามถึงหก เหมือนกัน กรุงเทพก็ สามถึงหก แต่ แต่นะคะ ตัว ซิตี้แบงก์ เนี่ยได้ สี่ กับ หก นะคะ แล้วก็ เอส ซี บี จะเป็น สาม สี่ และ หก งวดนะคะ อ่า ส่วนการใช้แบบฟอร์มนะคะ บัตรกสิกรไทย ตัดผ่านลิงก์ใบเสนอราคานะคะ ลิงก์ใบเสนอราคาเนี่ย จากเจ้าหน้าที่ศรีกรุงจะเป็นคนออกลิงก์ให้พี่นะคะ ส่งมาให้ลูกค้าตัดนะคะ ส่วนตัวกรุงศรีนะคะ เค ที ซี กรุงเทพตัวนี้จะเป็นอยู่ที่ช่องทางการชำระเงินหน้าเว็บของศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ อยู่ทางซ้ายมือนะคะ ทางซ้ายมือเลื่อนลงมาล่างๆหน่อย จะมีช่องทาง Payment Gateway นะคะ ให้ลูกค้าเข้าไปรูดเองนะคะ ส่วน Citibank ใช้แบบฟอร์มของศรีกรุงนะคะ เป็นแบบฟอร์ม Mail Order นะคะ ส่วน เอส ซี บี จะเป็น Mail Order ของตัวธนาคาร เอส ซี บี เองนะคะ ก็โหลดได้ที่หน้าเว็บศรีกรุงเหมือนกันนะคะ พี่ๆสมาชิกเข้าไปที่ช่องทางการชำระเงินนะคะ แล้วก็ชำระค่าศรีกรุงนะคะ ซ้ายมือจะเลือก มันจะมีให้เลือกว่าผ่อนผ่านบัตรเครดิตนะคะ เขาจะมีรายละเอียดไว้ให้หมดเลยนะคะ อ่าผ่อนผ่านบัตรเครดิตต่างกันกับเมื่อกี้นะคะ ผ่อนผ่านบัตรเครดิตสามารถจัดส่งกรมธรรม์ได้ทันที หลังจากที่กรมธรรม์ออกนะ จ่ายคืนผลประโยชน์ให้สมาชิกได้ทันทีเหมือนกัน กรมธรรม์ออกตัดจ่ายเสร็จก็คืนคอมได้เลยนะคะ สมาชิกไม่โดนหักคอมนะคะ ได้ค่าคอมตามระดับของเขาเลยนะคะ เอกสารที่เราจะต้องใช้นะคะ ตัว mail order เมื่อกี้นะคะ แบบฟอร์มชำระผ่านบัตรเครดิตนะคะ สำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของบัตร แล้วก็สำเนาบัตรเครดิตของเจ้าของบัตรเครดิตนะคะ เซ็นมาให้เรียบร้อยระบุมาเลยว่าใช้ในการตัดบัตรเครดิตเพื่อจ่ายค่าประกันทะเบียนที่นี่นี่เท่านั้นอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ส่วนการรูดบัตรผ่านช่องทาง K Payment Gateway เมื่อกี้นะคะ ที่เอ็มบอกไปว่าบัตรของกรุงไทยกรุงเทพแล้วก็กรุงศรีเนี่ยสามารถให้ลูกค้าเข้าไปดำเนินการเองได้นะคะ ผ่านหน้าเว็บของศรีกรุงเลยนะคะ ผ่อนชำระได้ สามถึงหก งวดนะคะ ยอดรูดต้องไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทต่องวดนะ แล้วก็มันจะมีค่าธรรมเนียมนะคะ ตัวกรุงไทยนะคะ เค ที ซี ค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินบัตรเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยต่องวดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะคะ ส่วนกรุงเทพกับกรุงศรีนะคะ ค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยต่องวดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่าคอมไม่ได้หักนะคะ ให้สมาชิกตามระดับเลยนะคะ คิดยังไงนะคะ ยกตัวอย่างของกรุงไทยก็แล้วกันนะคะ กรุงไทยเนี่ยเขาจะหักค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น พี่พี่สมาชิกหรือลูกค้านะคะ เบี้ยประกันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ พี่อยากรู้ว่าคันนี้พี่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เอาเบี้ยประกันมาตั้ง คูณด้วย หนึ่งจุดห้า นะคะได้เท่าไหร่พี่ก็ตั้งไว้ก่อนอ่ะได้เท่าไหร่ก็จดตั้งไว้เสร็จแล้วอันนี้ ศูนย์จุดแปด ดอกเบี้ยตัวนี้นะคะก็เอาเบี้ยประกันเมื่อกี้เลยเบี้ยรวมภาษีอากรนะคูณด้วย ศูนย์จุดแปด นะคะได้อยู่ที่เท่าไหร่เอามาคูณตามจำนวนงวดที่เราจะผ่อนนะคะถ้าผ่อนหกก็เอามาคูณหกนะคะได้อยู่ที่เท่าไหร่ก็เอาสองยอดมาบวกกันนะคะจะเป็นค่าธรรมเนียมนะคะ ให้ <coughs> เป็นค่าธรรมเนียมที่จะต้องชำระเพิ่มตัวนี้จะเป็นสรุปนะคะสรุปรายละเอียดนะคะว่า ถ้าเราทำเป็นผ่อนเงินสดเนี่ยเราจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะเป็น mail order ใช้เอกสารอะไรบ้างเป็น Payment Gateway ใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะถ้าผ่อนเงินสดในก็คือจริงๆเลยเอกสารเรา เอกสารสัญญาการผ่อนเนี่ยมีทั้งหมดสามใบแล้วก็บัตรประชาชนสองใบนะคะมีค่าปรับล่าช้าด้วยนะคะถ้าเกิดว่าจ่ายไม่ตรงตามอ่าตามงวดของเขาก็คือจะมีค่าปรับสองร้อยบาทต่อครั้งต่องวดจ่ายไม่ตรงยังไงอย่างเช่นนะคะวันคุ้มครองลูกค้าอยู่วันที่สี่วันนี้วันที่สี่คุ้มครองวันที่สี่เดือนสี่นะคะปีหกสามงวดต่อไปที่ลูกค้าจะต้องชำระเข้ามาก็คือวันที่สี่เดือนห้านะคะงวดต่อไปก็จะเป็นวันที่สี่เดือนหกอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเขาจ่ายมาล่วงหน้าไม่เป็นไรแต่ถ้าเขาจ่ายหลังวันที่สี่มันจะมีค่าปรับและสองร้อยบาทนะคะเราส่งกรมธรรม์ให้นะคะงวดสุดท้ายหรือว่าเขาผ่อนครบหมดนะคะจะส่งกรมธรรม์ให้นะคะแล้วก็ เกินเจ็ดวันถ้ายังไม่จ่ายนะคะก็จะเป็นยกเลิกเป็นถอนนะผู้ชำระเบี้ยประกันภัยผู้ทำสัญญาจะเป็นผู้ประกันภัยเท่านั้นนะคะอย่างที่แจ้งเงื่อนไขเมื่อกี้เลยว่าสมาชิกที่สมัครไม่ถึงหกเดือนไม่สามารถผ่อนให้กับลูกค้าท่านอื่นได้แม้กระทั่งจะเป็นคู่สมรสหรือจะเป็นพ่อแม่พี่น้องก็แล้วแต่นะคะผ่อนได้เฉพาะรถของเราเองนะแล้วก็วันคุ้มครองนะคะแจ้งงานวันนี้จะคุ้มครองได้เป็นพรุ่งนี้นะคะ ส่วนผ่อนบัตรเครดิตนะคะจะเป็นสองตัวนะคะก็คือตัว Mail Order ตัว Mail Order ก็ใช้ตัว Mail Order นะคะแล้วก็มีค่าธรรมเนียมนะคะจัดส่งกรมธรรม์ได้ทันทีนะคะแล้วก็เงื่อนไขของสมาชิกตัวนี้ไม่ได้กำหนดนะคะไม่ถึงหกเดือนก็สามารถตัดได้นะแล้วก็คุ้มครองได้ภายในวันที่เราตัดบัตรนะคะตัดบัตรผ่านก็แจ้งงานได้เลยนะ แต่ว่าเราต้องแจ้งงานก่อนสี่โมงเย็นนะเราจะได้คุ้มครองภายในวันนะคะส่วนตัว K-Payment Gateway เนี่ยเหมาะสำหรับลูกค้าที่เขาไม่อยากเปิดเผยข้อมูลอะไรเลยให้เรารู้นะคะเพราะตัวนี้เขาสามารถไปทำผ่านลิงก์ได้นะคะพอเขาไปทำผ่านลิงก์เนี่ยเขาก็กรอกรายละเอียดของเขาไปข้อมูลส่วนตัวของเขาทุกอย่างกรอกไปกรอกไปตามขั้นตอนที่ธนาคารเขากำหนดมานะคะพอทำรายการเสร็จเรียบร้อยนะคะก็แคปหน้าจอที่ทำรายการเสร็จเรียบร้อยนั้นตัวนั้นนะคะส่งให้น้องฝ่ายขายแจ้งงานได้เลยนะคะตัวนี้ไม่ต้องขอเอกสารอะไรเลยขอแค่หน้ายืนยันเฉยๆว่าตัดบัตรผ่านเรียบร้อยนะคะยอดเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่นะคะ ก็รับกรมธรรม์ได้ทันทีเหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่กำหนดเงื่อนไขของสมาชิกเหมือนกันนะคะไม่ถึงหกเดือนก็ผ่อนได้เหมือนกันนะคะแล้วก็คุ้มครองได้ภายในวันนะคะ ส่วนตัวนี้ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นนะคะจะเป็นโปรโมชั่นอยู่ของทางศรีกรุงนะคะโปรโมชั่นบัตรเครดิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะตัดด้วยบัตรเครดิตเต็มจำนวนนะคะฟรีค่าธรรมเนียมนะคะแต่ว่าเอ็มอยากฝากพี่สมาชิกไว้นิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเราจะตัดเต็มจำนวนนะคะเราต้องไปดูก่อนว่าบริษัทประกันที่เราจะซื้อนะคะที่ลูกค้าจะซื้อมีนะคะมีช่องทางให้ตัดบัตรไหมนะคะถ้าเขามีช่องทางให้ตัดบัตรแล้วเขาไม่มีค่าธรรมเนียมก็ไปตัดผ่านบริษัทประกันเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบริษัท ประกันนั้นๆมีค่าธรรมเนียมหรือเขาไม่มีให้รูดบัตรก็มาตัดเข้าศรีกรุงก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่นอกเหนือจากบริษัทอ่าตัวนี้นะผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นเต็มจำนวนนะคะที่เข้าโปรโมชั่นของเราหรือเข้าเงื่อนไขนะจะเป็น ประเภทหนึ่งซ่อมอู่เท่านั้นนะคะของกรุงเทพวิริยะคุ้มภัยไทยศรีเทเวศนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าบริษัทนี้เท่านั้นนะถึงจะ ได้เป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ต้องเป็นบัตรของลูกค้าหรือว่านามสกุลเดียวกันนะคะถ้าเกิดว่าไม่เข้าเงื่อนไขก็คือคนละนามสกุลนะคะก็จะมีค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะยกเว้นบัตร เอ เอ็กซ์ ตัวนี้เขาแพงอยู่แล้วเขาถามเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนถ้าเกิดอ่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวผ่อนนะคะถ้าเป็นตัวผ่อนเนี่ยเรารับของธนาคารกสิกรไทยนะทำรายการผ่านลิงก์ใบเสนอราคานะคะหมายความว่าอะไรหมายความว่า พี่ๆสมาชิกดีลงานเสร็จเรียบร้อยนะคะดีลกับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะแจ้งงานโดยการตัดบัตรและเป็นการผ่อนนะคะมีบัตรกสิกรเพราะฉะนั้นพี่ๆสมาชิกนะคะก็ ข้อมูลกรอกให้ครบถ้วนเลยนะคะน้องฝ่ายขายเขาจะไปทำการลงรายละเอียดในหน้าใบเสนอราคานะคะพอเขาลงรายละเอียดในหน้าใบเสนอราคาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะคะเขาจะดึงมาเป็นลิงก์ให้พี่นะคะเขาจะสร้างลิงก์มาก็ส่งให้พี่สมาชิกหรือส่งให้ลูกค้าลูกค้าสามารถกดเข้าไปในลิงก์นั้นแล้วก็ดำเนินการตัดบัตรนะคะตามขั้นตอนของธนาคารได้เลยนะคะตัดบัตรเสร็จเรียบร้อยอย่างที่บอกเมื่อกี้เลยว่า ทำรายการสำเร็จชำระเงินสำเร็จนะคะก็แคปหน้าจอส่งมาให้น้องก็ได้หรือนะคะถ้าเกิดว่าเป็นการทำรายการผ่านลิงก์ใบเสนอราคาตัวนี้ค่ะน้องสามารถเช็คได้เหมือนกันนะคะในระบบของเราเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่า พี่สมาชิกหรือลูกค้าทำเสร็จแล้วก็สะกิดน้องนิดนึงก็ได้เนาะว่าพี่ตัดบัตรผ่านแล้วนะเข้าไปดูให้พี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้นะเผื่อกันลืมเผื่อน้องก็ลืมพี่สมาชิกก็ลืมลูกค้าก็ลืมตายแล้วไม่ได้แจ้งงานลืมไปเลย นะคะ จะได้มีความคุ้มครองเนาะตัดบัตรเสร็จนะคะแล้วก็บัตรจะต้องเป็นนามสกุลเดียวกันกับผู้ประกันภัยนะคะเงื่อนไขเดียวกันกับเต็มจำนวนนะคะขั้นต่ำในการชำระนะคะก็คือ สองพัน บาทนะคะ ส่วน ที่จะผ่อนได้นะคะบริษัทที่ร่วมรายการนะคะจะเป็นประเภทหนึ่งซ่อมอู่เหมือนกันนะคะเหมือนกับเมื่อกี้เลยก็คือกรุงเทพวิริยะคุ้มภัยไทยศรีแล้วก็เทเวศนะคะ แคปเก็บไว้ได้นะถ่ายหน้าจอเก็บไว้ได้นะคะพี่เผื่อไว้เป็นข้อมูลนะคะเวลาเราไปขายงานนะคะ ส่วนถามว่าเราจะตัดบัตรรวมพรบได้ไหมนะคะถามว่าได้ไหมมันได้แหละแต่พี่จะต้องแจ้งไปทางลูกค้าก่อนว่าถ้าเราตัดรวมพรบเนี่ยเราจะได้วงเงินผ่อนที่เป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็แค่ตัวของประกันนะถ้าตัวของพรบเนี่ยเราจะมีค่าธรรมเนียมก็ตามวงเงินการใช้บัตรเลยนะคะ มันจะมีบิลเรียกเก็บไปในงวดถัดไปเดี๋ยวลูกค้าจะงงว่าทำไมถึงไม่ไปรวมในยอดผ่อนนะคะ อ่าส่วนตัวอื่นๆนะคะบัตรอื่นๆนะคะก็จะเป็นกรอกฟอร์ม mail order นะคะแล้วก็ Citibank เอส ซี บี ก็ฟอร์มอ่ากรอกเป็นฟอร์มนะคะ อ่าตัวนี้เป็นสรุปนะคะเป็นสรุปเงื่อนไขตัดบัตรเครดิตนะคะแคปไปเลยตัวนี้นะคะเราจะมีบอกให้ว่าถ้าเป็นบัตรกสิกรนะคะจะต้องทำรายการผ่านช่องทางไหนนะคะตัวนี้นะแล้วก็ขั้นต่ำต่องวดเท่าไหร่นะคะแล้วก็ผ่อนได้อยู่ที่กี่งวดบ้างนะคะแล้วก็ตัวนี้จะมีให้อยู่แล้วว่าอ่าผ่อนสูงสุดนานหกงวดนะคะแล้วก็เงื่อนไขว่ามีบริษัทอะไรที่เข้าร่วมรายการบ้างนะคะแล้วก็กรณีไหนที่บัตรไม่เข้าเงื่อนไขนะคะบัตรคนละนามสกุลอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่เท่าไหร่เพราะแต่ละธนาคารตามนี้ค่ะที่เราผ่อนได้นะเรารับเป็นตามนี้นะแต่ถ้าเต็มจำนวนเรารับทุกธนาคารนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผ่อนเรารับธนาคารตามนี้เท่านั้นนะคะแล้วก็ค่าธรรมเนียมจะแยกตามนี้อันนี้กรณีที่ไม่เข้าเงื่อนไขนะก็คือคนละนามสกุลนะก็จะคิดตามนี้นะคะ โอเค อ่ะ ส่วนตัวนี้ เอ็มขอฝากนิดนึงนะจะจบแล้วสไลด์จะจบแล้วเอ็มขอฝากนิดนึงนะคะขอฝากเจ้าหน้าที่นะคะฝ่ายขายนะคะของ Front Office นะคะสำนักงานใหญ่บางบอนนะพี่สมาชิกแคปเอาไว้นะคะแคปไว้เก็บไว้อ่าเผื่อ วันไหน ไม่มีใครดูแลหรือวันไหนนึกถึงขึ้นมา อ่าไลน์หาหรือโทรหาก็ได้นะคะคนแรกคนนี้พี่ยานะคะมือหนึ่งของหน้าร้านเลยนะคะพี่ยานะคะแล้วก็พี่นันนะคะอยู่มานานแล้วนะคนนี้ ถ้าพี่ๆสมาชิกเคยเข้ามาหน้าร้านเนี่ยต้องเคยเห็นแน่นอนนะคะแล้วก็มือหนึ่งมือหนึ่งของนอนมอเตอร์ของเรานะคะน้องเก่งนะคะแล้วก็ตอนนี้ศรีกรุงนะคะศรีกรุงมีประกันชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่ประกันชีวิตอยู่ทุกๆสาขานะคะก็ติดต่อน้องหน่อยได้นะคะตาม ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรนี้นะคะน้องหน่อยนะคะหรือน้องๆทุกๆคนนะคะยินดีรอคอยให้บริการพี่ๆสมาชิกทุกคนนะคะ